วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีครับ ถ้าเราเจอน้ำท่วม เราจะขับรถแบบไหน ให้รถของเราและตัวเราเองปลอดภัยครับผม สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมก๊อฟ DDS Confirm ครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีครับ ถ้าเราเจอน้ำท่วม เราจะขับรถแบบไหน ให้รถของเราและตัวเราเองปลอดภัยครับผม เดี๋ยวไปชมกันครับผม ข้อแรกครับผม ถ้าหากเจอพื้นที่ที่มีน้ำท่วม ควรสังเกตก่อนครับ ก่อนที่จะนำรถเข้าไปลุยเนี่ย ว่าน้ำมันท่วมสูงขนาดไหน ซึ่งวัดจากอะไรครับ ฟุตบาทครับ ฟุตบาทถนนเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบ เซนถึง ยี่สิบ เซน หากเกินจากฟุตบาทขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสประมาณ สามสิบ เซนแล้ว หรือให้สังเกตจากล้อครับ ถ้าอยู่ที่ประมาณครึ่งล้อก็ยังคงสามารถไปได้นะครับผม หรือถ้าหากเส้นทางที่ท่านกำลังจะไปเนี่ยมันไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แล้ว ต้องลุยน้ำแน่นอน ผมบอกให้เลยว่าสังเกตครับ สังเกตพื้นที่ถนน พยายามหาช่องทางเดินรถที่น้ำท่วมต่ำที่สุดครับ และวิ่งไปต่อครับ และเมื่อท่านพบเห็นมวลน้ำข้างหน้าครับ ที่ท่านกำลังจะเข้าไปเนี่ย พยายามเข้าไปด้วยความเร็วที่ช้าครับ ไม่ควรเข้าไปด้วยความเร็วที่ความเร็วมาก เพราะอาจทำให้รถเสียการทรงตัวครับ และสิ่งสำคัญนะครับ ในขณะที่ขับควรเลี้ยงความเร็ว ให้เป็นความเร็วที่คงที่และมีรอบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย รอบหรือ สองพัน รอบครับผม และเมื่อท่านได้ขับเข้าไปในส่วนที่มีน้ำท่วมเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับ หลังจากที่ท่านชะลอความเร็วแล้ว รักษาความเร็วให้คงที่แล้ว ควรปิดแอร์ครับผม เพราะอะไรการปิดแอร์ทำให้ใบพัดของพัดลมแอร์เนี่ยไม่ทำงาน และไม่ปัดน้ำเข้าไปในห้องเครื่อง จะทำให้เครื่องเนี่ยลดการเสี่ยงต่อการทำให้เครื่องน็อกครับผม และที่สำคัญนะครับ สังเกตเกจความร้อนด้วย ว่าเมื่อพัดลมไม่ได้ทำงานเนี่ยความร้อนได้ขึ้นหรือเปล่า และในขณะที่ท่านกำลังขับรถลุยน้ำอยู่ หากเจอรถสวนมา ผมแนะนำครับควรลดความเร็ว เพื่อลดการกระแทกของน้ำจากรถที่คันที่สวนกับเราครับ จะทำให้ความเสี่ยงต่อการน้ำเข้าเครื่องเนี่ยน้อยลงนะฮะ ในขณะที่ท่านขับรถลุยน้ำครับผม ประสิทธิภาพของเบรกเนี่ยจะมีการทำงานที่ต่ำลงครับ เพราะอะไรครับ เพราะมีการลุยน้ำและแช่น้ำ แนะนำนะฮะ เวลาเบรกให้เผื่อระยะไว้ สองถึงสาม เท่าจากปริมาณการเบรกจริงๆ เพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุนะครับผม และเมื่อท่านถึงที่หมายครับผมแนะนำไม่ควรดับรถยนต์ทันทีครับควรสตาร์ททิ้งเอาไว้ครับขั้นต่ำ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อให้ไอความร้อนของเครื่องยนต์เนี่ยและพัดลมที่ทำงานอยู่เนี่ยไล่ละอองน้ำน้ำที่อยู่ตามท่อไอเสียหรืออยู่ที่มอเตอร์พัดลมระเหยออกไปเพื่อลดความเสี่ยงต่อการเสียหายของเครื่องยนต์ครับผมและสำหรับรถทุกคันนะครับที่ทำการลุยน้ำไปแล้วพอถึงที่หมายนะครับหลังจากที่ท่านสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งเอาไว้เพื่อระบายความร้อนออกมาเพื่อให้ไล่น้ำทั้งหมดที่คาอยู่ตามท่อตามพัดลม ที่สำคัญอีกอย่างนะครับที่ลืมไม่ได้ ท่านต้องย้ำเบรกครับเพื่อไล่น้ำออกจากระบบเบรกของตัวรถเพราะรถมีการลุยน้ำมาเยอะเสี่ยงต่อการทำให้น้ำเนี่ยค้างอยู่ในระบบเบรก สำหรับรถเกียร์ธรรมดาก็ควรย้ำคลัตช์เพิ่มด้วยครับคลัตช์ของรถเนี่ยควรย้ำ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 เพื่อไล่น้ำออก กันการเกิดการคลัตช์ลื่นครับ และสำหรับข้อสุดท้ายครับสำหรับท่านที่โชคร้ายครับผมเครื่องยนต์ดับในระหว่างที่ลุยน้ำแนะนำนะฮะไม่ควรสตาร์ทเครื่องในระหว่างที่ดับไปแล้วเพราะอาจทำให้เครื่องเสียหายมากขึ้นจากการสตาร์ทที่ดูดน้ำเข้าไปทางท่อไอเสีย ไม่ควรครับ ทางที่ดีควรแนะนำเอารถขึ้นจากที่น้ำสูงมากๆไปที่มันเตี้ยหน่อยครับ หาก ไม่มีแรงที่จะเข็นรถควรเรียกรถลาก หรือรถสไลด์นะครับ ซื้อรถกับ DDS Car Center เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินครับ รถท่านเกิดปัญหาสามารถโทรเรียกให้รถสไลด์มารับได้เลยนี่เป็นบริการดีๆจากเรานะครับ DDS Car Center และสำหรับคลิปนี้ครับที่จะช่วยให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านใช้รถ อยู่กับบรรยากาศน้ำท่วมอย่างนี้ด้วยการปลอดภัยนะครับ ผมก๊อฟ DDS Confirm ครับฝากไว้ด้วยครับและเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาแนะนำเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับผม